ข่าวใหญ่จากลพบุรี หน่วยรบพิเศษเปลี่ยนมือผู้บัญชาการ ยกระดับสู่ความเป็น Topman ของทบ คุณผู้ชมครับ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี ได้มีพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หรือว่าผบนสส อย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติ รับส่งหน้าที่นักรบพิเศษ พลเอกณรงค์ฤทธิ์คัมภีระ อดีตผบนสส ซึ่งขึ้นไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก หรือว่าผชผบทบเนี่ยได้ส่งมอบธงและภารกิจการบังคับบัญชา ให้แก่พลโทอดุลจันมาผบนสสท่านใหม่อย่างเป็นทางการ นักรบสามกองพันวิ่งสวนสนามเทิดเกียรติ ในพิธีมีการจัดกำลังพลสามกองพันกระทำพิธีวิ่งสวนสนาม เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่าน สะท้อนถึงเกียรติภูมิและความแข็งแกร่งของนักรบพิเศษแห่งกองทัพบกไทย พรทอดุลลั่น มุ่งสู่ Topman ผบนสสท่านใหม่ ได้กล่าวโอวาทเน้นย้ำว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และประกาศเจตนารมณ์สำคัญคือ จะพัฒนาหน่วยรบพิเศษ ให้ก้าวสู่ความเป็น Topman ของกองทัพบกให้ได้ นี่คือการเสริมความแกร่งให้หน่วยรบพิเศษที่สุดของประเทศ คุณผู้ชมคิดว่าการประกาศยกระดับสู่ Topman ของผบนสสท่านใหม่เนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับหน่วยรบพิเศษอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์ความเห็นของคุณมาเลย กดไลค์และกดติดตามช่อง ยี่สิบแปด เอส บี News เราจะเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของนักรบผู้กล้า กดเลย